และ สหรัฐอเมริกา นะครับ สถานทูตสหรัฐอเมริกาฟังไว้นะครับ ผมเป็นนักกฎหมายผมทราบดี ว่าถ้าผมเข้าไปในพื้นที่ของคุณนั้นเนี่ย อันนั้นเขาใช้กฎหมายของคุณถือเป็นดินแดนของคุณ แต่ถ้าคุณเลือกปฏิบัติกับคนไทยกับประเทศไทยคุณบอกว่าประชาชนวันนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยทำไมไม่เลือกตั้งแต่เกิดแบบเดียวกันที่อีกประเทศหนึ่งมันบอกประชาชนทำถูกต้อง นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเหยียบในดินแดนสถานทูตอเมริกาไปเหยียบมันหน่อย เอาชัดๆนะครับสถานทูตอเมริกาฟังไว้นะครับ ผมจะบุกเข้าไปยึดสถานทูตคุณครับ อ้างนักอ้างหนาหลักสิทธิมนุษยชนอ้างนักอ้างหนาเรื่องประชาธิปไตย วันนี้ไม่แหกตามาดูรัฐบาลเป็นเผด็จการสภาทรราชยังไปสนับสนุนอยู่ได้ยังไง ฉะนั้นวันนี้คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนคนไทย ไม่ใช่ห่วงแค่เรื่องการตั้งฐานทัพ ไม่ใช่ห่วงที่จะมาเอาก๊าซเอาน้ำมันจากคนไทยนะครับเป็นเพราะคุณนั่นแหละรัฐบาลชั่วนี้มันถึงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ